ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับช่วงนี้เราเป็นช่วงพิเศษครับเรียกว่าเจาะใจเจาะสุขภาพนะครับจะมีเรื่องราวดีๆที่เป็นความรู้เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านผู้ชมประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะครับคอลัมนิสต์พิเศษของเราครับคุณเอื้อมพรแสงสุวรรณจาก Sukina ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณปู อยากให้คุณปูเนี่ยเอาความรู้เอาข้อมูลที่ตัวเองมีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากที่ใครๆก็ทำได้
ค่ะ
และถ้าทำบ่อยๆเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนั่งทาน ผ่อนคลาย เคี้ยวช้า มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ
ฮะ
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเลย ซึ่งเราเนี่ยไม่เคยสนใจมัน บางทีเราเดินกินด้วยซ้ำ
อ่า
โดยเฉพาะในชีวิตประจำวัน
ผมกำลังคิดว่าพฤติกรรมของมนุษย์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยของโลกเนี่ยนะมันชัดมาก
ค่ะ
ตอนผมเด็กๆเนี่ยกินข้าวเนี่ยต้องไม่ทำอย่างอื่นเลย
ใช่
แต่ในโลกสมัยใหม่เนี่ยถ้าดูตามร้านอาหารหรือดูที่ตรงไหนก็ได้ที่ผู้คนกินข้าว กินข้าวจะไม่ใช่เรื่องหลักมันจะมีอย่างอื่นอยู่จะถือโทรศัพท์ไปด้วยจะฟังเพลงจะดูโทรทัศน์จะอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับการโฟกัสเรื่องการกิน
ใช่ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยค่ะ ถ้าเราทำนู่นทำนี่ไปด้วย อย่างเงี้ย เราก็จะต้องโดนดุ โดนพ่อแม่เราดุว่า "เคี้ยวช้า ๆ" อะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่า ตอนนี้ถ้าสังเกตดูเราจะเห็นว่าพ่อแม่บอกว่า "เคี้ยวเร็ว ๆ กินเร็ว ๆเพราะว่าเดี๋ยวจะทำนู่นทำนี่" นะคะ
กินเร็วๆ กินเร็วๆเสียเวลาเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทัน่
ใชๆ
อ่า
คือเรื่องเหล่าเนี้ยมันเกี่ยวกับสุขภาพจริง ๆ เพราะว่าอยากให้ลองย้อนกลับไปดูสมัยประวัติศาสตร์อะค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งยังไม่มีเรื่องของน้ำตาล ไม่มีเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องไขมัน แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือยังไม่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม ซึ่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือการเอาคนเข้ามาอยู่ในเมือง
อืม อืม
แล้วก็ทำงานเป็นอุตสาหกรรม
อืม
ทำงานรับใช้อะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ทำงานอย่างเร็ว
อืม
เราก็จะเห็นเลยว่าคนป่วยเนี่ยค่ะสูงขึ้นจากเดิม
อืม
มาก ๆ เลย โดยเฉพาะถ้าเราไปดูศึกษาดูนะคะ
ครับ
อ่า สถิติจากสมาคมโรคเบาหวานอเมริกาเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าผู้ป่วยเนี่ยโรคเบาหวานแล้วก็โรคอ้วนเนี่ยค่ะ ขึ้นเป็นกราฟชันขึ้นมาเลยตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา หลังจากที่เราเปลี่ยนเราไม่กินเรื่องไขมัน ไขมันจากสัตว์เราว่ามันไม่ดี ไขมันจากกะทิก็ไม่ดีนะคะ
อืม
แล้วเราก็มากินพวกเนยเทียมมาการีนอะไรก็ว่าไปนะคะสมัยหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของน้ำตาลก็เข้ามามีบทบาทในอาหารของเรา
คือมนุษย์กินหวานมากขึ้นเรื่อย
ใช่ แล้วก็สัดส่วนของอาหารก็เริ่มไม่สมบูรณ์อีกแล้ว
ๆอ่า
เริ่มไม่ครบถ้วน ถ้ามองว่าร่างกายเราเป็นรถยนต์ระบบการย่อยอาหารของเรามันคือเครื่องยนต์
ครับ ครับ
อาหารที่เรารับประทานมันคือน้ำมัน
อืม
ที่เอาเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้น้ำมันดีแค่ไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเครื่องยนต์เราทำงานไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ
อาหารเหล่านั้นมันก็ไม่สามารถที่จะย่อยได้ดี ดูดซึมได้ดี เราจะทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพง่ายมากเลยอย่างที่เราคุยกัน นั่งทานผ่อนคลายเคี้ยวช้า อันนี้แก้ปัญหาได้สารพัดอย่างเลยค่ะ
เรายังไม่ต้องพูดว่าสิ่งที่เรากินไปเป็นอาหารที่ดีหรือไม่ดีนะฮะอันที่หนึ่งแต่ระบบย่อยอาหารเราเริ่มตั้งแต่มันผ่านริมฝีปากไปเนี่ยจนเข้าถึงดูดซึมที่ลำไส้เล็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราพยายามโยนความรับผิดชอบทั้งหมดลงไปที่กระเพาะโดยการผ่านปากให้เร็วที่สุดแล้วสิ่งที่ได้คือกระเพาะก็ก็จะทำไงก็ไม่รู้อะเพราะว่าผมเคี้ยวสามคำผมกลืนแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นนั่นเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ที่เกิดขึ้น
ใช่
ซึ่งมันก็ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่ธรรมชาติกำหนดให้มนุษย์ อยู่กับอาหารแบบไหน
นั่นคือประเด็นหลักเลยค่ะ สำคัญมากๆ เพราะว่าอย่าลืมว่าระบบย่อยของเราเนี่ยค่ะ
ฮะ
สำคัญที่สุดเลยจะว่าไปในร่างกายมนุษย์ เพราะว่ามันทั้งเป็นตัวรับแปลว่าดูดซึมสารอาหารเข้าไป แล้วก็กลั่นกรองด้วยเรื่องเชื้อโรค
ครับ
เรื่องของ เอ่อ ภูมิคุ้มกันก็อยู่ในนี้ทั้งหมด แล้วการย่อยเนี่ยค่ะ ระบบย่อยของเราเนี่ย จะไม่ทำงานเลยเมื่อร่างกายเครียด เขาจะมีอยู่สองใช่
อ๋อเหรอ
เขาจะมีอยู่สองโหมดค่ะ
จริงเหรอมันปล่อยผ่านไปเลยเหรอ
คือเครียดคือกรดในกระเพาะอาหารไม่หลั่งออกมาเพียงพอที่จะย่อยอาหาร พอลงไปที่ลำไส้เล็กเขาก็ไม่สามารถดูดซึมได้
เพราะมันไม่เล็กพอ
เพราะมันไม่เล็กพอ แล้วก็เรื่องของพวกน้ำย่อย เอนไซม์ช่วยย่อยมันก็ไม่หลั่งออกมาเพียงพอที่จะย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไป คือถ้าร่างกายอยู่ในโหมดที่เครียด เรียกว่าซิมพาเทติกนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทำงานอยู่เล่นโทรศัพท์ หรือแม้กระทั่งพูดคุยเรื่องงานไปด้วยกินไปด้วยทำงานเล่นคอมพิวเตอร์ดูทีวีไปด้วย ซึ่งมันก็จะทำให้ร่างกายเกิดความตึงเครียด
โดยเราคิดว่าเราไม่เครียดใช่ไหม
ซึ่งเรา ใช่ โดยที่เราไม่เครียด
ไม่ใช่แปลว่าเราต้องเป็นมีความทุกข์อย่างเดียวถึงจะเรียกว่าเครียด
ใช่ค่ะร่างกายจะ
อ่า
treat เลยว่าอยู่ในโหมดซิมพาเทติก ระบบย่อยอาหารจะหยุดทำงาน หยุดทำงานนั่นก็หมายความว่า น้ำลายที่เราเคี้ยวอาหารเนี่ยค่ะ ที่ควรจะย่อยคาร์โบไฮเดรตได้เนี่ย ก็อาจจะย่อยไม่ได้ เพราะว่ามีเอนไซม์ช่วยย่อยไม่พอ
น้อยไปอ๋อ
แล้วก็พอกระเพาะอาหาร กรดในกระเพาะอาหาร ซึ่งจะต้องมีความเป็นกรดเพียงพอเลย ก็คือมี เอ่อ พี เอช เนี่ยค่ะ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม คือกรดมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะมีความเป็นกรดไม่พอที่จะย่อยอาหารอย่างเงี้ย เวลาเรากินเข้ามาเรากินเนื้อไปอยู่ในกระเพาะอาหารเป็นโปรตีน แต่พอมันไปอยู่ในลำไส้เล็กที่มันจะต้องดูดซึม เขาจะต้องดูดซึมเป็นกรดอะมิโนแล้ว คือมันต้องละเอียดมากๆ มันจะต้องมีกระบวนการแบบนี้ร่างกายเราถึงได้รับสารอาหารเพียงพอ แล้วก็จะทำให้ อ่า ระบบต่างๆของเราทำงานอย่างดี เพราะว่าเสียสมองเนี่ยเขาจะต้องมีอาหารชุดหนึ่งนะคะ ข้อเข่าก็จะต้องมีอาหารชุดหนึ่ง แต่ทั้งหมดมันผ่านจากกระบวนการนี้ทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะกินอาหารไปบำรุงสมอง แต่ถ้าระบบย่อยของเราไม่สามารถทำงานอย่างที่บูบอกได้ มันก็ไม่สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารที่ดีต่อสมองไปบำรุงสมองได้ นี่คือสิ่งง่ายๆเล็กๆที่บางทีเราอาจจะลืมไป
อีกประเด็นที่ผมฟังจากคุณปูเมื่อตอนต้นรายการเมื่อกี้นะครับ ก็คือความเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรม หรือประมาณสักก่อนสงครามโลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือหลังสงครามโลกแถวๆนั้นเนี่ย
ค่ะ
วิถีชีวิตของมนุษย์มันถูกเปลี่ยนไปจากความที่ควรจะเป็น แต่เข้าสู่การผลิตได้เยอะผลิตได้ด้วยต้นทุนต่ำผลิตได้ด้วยการพอเลี้ยงคนจำนวนมากเพราะตอนนั้นมันขาดแคลนทุกอย่าง
ค่ะ
แล้ววิถีของการใช้ชีวิตมันจะไม่เหมือนเดิม คุณจะมานั่งเออระเหยกินข้าวเคี้ยวห้าสิบครั้ง กลายเป็นเรื่องที่ถูกปฏิเสธ กลายเป็นเรื่องไม่ดีว่าคุณเคี้ยวนาน
จริงๆแล้วมันมีงานวิจัยที่เขาทำมาเมื่อ สาม ปีที่แล้วปี สองพันสิบเก้า อะค่ะ
ฮะ
แล้วก็ตีพิมพ์อยู่ในวารสารทางการแพทย์
ฮะ
ชื่อ Integrative
ครับ
Medicine Clinical Journal นะคะ ตัวย่อว่า ไอ เอ็ม ซี เจ ค่ะ
อืม
ก็คือตัวนี้เขาได้ทดลองกับผู้ป่วย สาม กลุ่ม ก็คือกลุ่มของลำไส้แปรปรวน
อืม
โรคกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารทำงานผิดปกติ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น functional เอ่อ gastrointestinal disorder นะคะ แล้วผู้ป่วยกลุ่มเหล่านี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของการแบบปวดท้องไม่สบายท้อง
อืม
มีกรดมีแก๊ส
อืม
เพราะว่ามันเป็นอาการของโรคของเขาอะนะคะ
ครับ
ก็เอามานั่งทานให้ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็คือเวลา เอ่อถ้านั่งถ้าบอกให้เคี้ยวช้าเลยเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ก็ให้หายใจก่อน ห้า ครั้ง หายใจเข้าออกก่อน ห้า ครั้งนะคะ แล้วเวลาทานอาหารเนี่ยให้เคี้ยวประมาณ สามสิบ ครั้ง ระหว่างที่เคี้ยวเนี่ยค่ะ ให้วางช้อนด้วย แล้วก็หายใจอยู่กับลมหายใจเหมือนเราไปวัด เหมือนตอนที่เราวิปัสสนากันนะคะ
โอ้โห โอ้โห
แบบนั้นเลย แล้วก็ทานอาหารแบบนั้นนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานเลยที่ทำให้ผู้ป่วยกลุ่มที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะ อาการเหล่านั้นลดไปเลย
อ๋อ
นะคะจริงๆแล้วปูแนะนำให้คนหลายคนทำแบบนั้น
อืม
แล้วก็จะมีคนมาบอกปูว่าระยะหนึ่งก็มาบอกปูว่า เออ ตอนเนี้ยผมอะเคี้ยวแบบที่คุณปูสอนน่ะ อาการแน่นท้องหลังอาหารหายไปเลย
อืม
เราไม่ได้พูดเอง แต่มันมีงานวิจัยที่บอกเลยว่า
ครับ
mindful eating เขาใช้คำนี้ด้วยค่ะ ก็คือเป็นการกินอย่างมีสตินั่นเองนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการที่จะลดอาการต่างๆเหล่านี้ได้ เพราะว่าอ่ะน้ำย่อยมันก็มีมากเพียงพอในการที่จะย่อยอาหารในมื้อนั้น เอนไซม์ช่วยย่อยต่างๆ เอนไซม์ช่วยย่อยโปรตีน ช่วยย่อยไขมันคาร์โบไฮเดรตเหล่านั้นนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ
ถ้ายังฝึกเคี้ยวนานๆไม่ได้มีคำแนะนำอื่นเพิ่มไหมครับ
มันก็จะมีตัวช่วยในเรื่องของการทานอาหารช่วยย่อยนะคะอาหารช่วยย่อยเนี่ยก็มีหลากหลายเลย
อืม
เราก็จะรู้ว่าอ่ะสับปะรดเนี่ยก็จะช่วยย่อยโปรตีนได้มะละกอก็ช่วยย่อยโปรตีนได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า คือกินก่อนอาหารใช่ไหม
ก็กินพร้อมกับอาหาร เราจะเห็นว่าอาหารอีสานอย่างเงี้ยค่ะ อ่า มีมะละกอดิบเป็นส้มตำ เราก็ทานกับเนื้อสัตว์พวกลาบหรือไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือคนโบราณเขาคิดครบมาหมดแล้วว่ามันช่วยกันย่อยได้นะคะ
อา อา
หรืออีกอันนึงก็คือเราสามารถที่จะดื่มพวกเครื่องดื่มที่เป็นไซเดอร์ก่อนอาหารได้ เพราะว่าเครื่องดื่มที่เป็นไซเดอร์เนี่ยค่ะ
ฮะ
เขาจะมีกรดนะคะ ตัวหนึ่งที่จะไปช่วย เอ่อ กระตุ้นกระเพาะอาหารนะคะ
ครับ
ให้หลั่งกรด ในการที่จะย่อยอาหารออกมานะคะเพราะว่า
อ่าอันนี้ฝรั่งเขาก็กินกันมานานแล้ว
ใช่ค่ะ เขาก็จะเป็นพืชในท้องถิ่นของเขา แต่บ้านเรานะคะ ก็มีพืชท้องถิ่นบ้านเราที่นำมาทำไซเดอร์ตั้งมากมายนะคะ
ฮะ
มังคุดไซเดอร์เองก็เป็นอะไรที่เราก็อยากแนะนำนะคะ ซึ่งหลายคนก็พบว่าเรื่องของการย่อยอาหารก็ดีขึ้น
อ่า ถ้าเอาของคุณ Sukina นี่ก็คือสะดวกสบายเป็นขวดมาให้เรียบร้อยหนึ่งขวดคือหนึ่งโดสของการกินเลย
ใช่ค่ะ ก็คือเราเจือจางมาแล้วเรียบร้อย เพราะว่าไซเดอร์เองเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความเข้มข้น
ฮะ
นะคะ มันจำเป็นจะต้องเจือจาง สามเปอร์เซ็นต์ ถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตาม เอ่อ กฎหมาย อย.ค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็เจือจางมาแล้ว
นี่คือเรื่องสุขภาพที่เอามาฝากกันนะครับท่านผู้ชมลองทำดูนะครับได้ผลอย่างไรก็ลองแชร์กันมาในระบบโซเชียลของเรานะครับขอบคุณคุณปูมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจาะใจหมดเวลาแล้วนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
จำได้ว่ามีอยู่ moment หนึ่งตอนเรียนจบปั๊บมันก็มีเหรียญทองคล้องคอพี่ดูเพื่อนชาวยิวคนหนึ่งซึ่งเป็นคนเก่งที่สุดในห้องเลยเดินมาบอกว่าคนไทยเก่งอย่างยูทุกคนหรือเปล่า ผมก็บอกไม่อะ เออ
อ่ะมันไม่เก่งไม่ได้เก่งงี้ทุกคน
เราเนี่ยโง่สุดในประเทศละ
เออเราก็ร้ายนะ